มาเดี๋ยวตายไว้มาเดี๋ยวตายไว้
ตายเว้ย
มาเดี๋ยวตายไว้มาเดี๋ยวตายไว้
อยากโดนยกรถไหม
น้องนัตตี้ป่ะครับเนี่ยใช่ไหม
อะไรนะ
หนูชื่ออะไรครับเนี่ยนัตตี้เหรอมีแฟนยังมีแฟนนะครับ
มีแล้วครับ
มีแฟนแล้วใช่ไหมโอเคมีแฟนแล้วนะ มีแฟนแล้ว เหี้ยมีแฟนแล้วมึง <laughs> มากระชาไปพี่ให้ มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว เฮ้ยคนนี้เหมือนพี่ให้กระชาไปเนี่ย เฮ้ยทำไมเสียงคนละเสียงวะ ทำไมเมื่อกี้เสียงหวานไปเลยนะ เมื่อกี้ใช่คนที่พี่ให้กระชาปะ ใช่ปะใช่คนที่พี่ให้ไอ้กระชาปะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> สัตว์ทำไมกูสุ่มได้แต่สีเหลืองวะ
ครับ
หนูน้อยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโซเซนครับ
โซเซนเหรอโซเซน
ครับ
มีแฟนนะครับ
มีแล้วครับ
โอเคมีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค พี่มีอะไรให้ครับโซเซน
เย้ทำหนูเลย
พี่ให้หนูนะ
หนู
พี่รักหนู ที่นี่ห้ามมีแฟน Active Story ห้ามมีแฟน
พี่ เฮ้ยพี่
พี่บอกแล้วพี่ไม่ทำหนูหรอก <laughs> เฮ้ยน้อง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 ครับ น้องครับ พี่กำลัง
พี่ชายไปไหนพี่ชาย
อยากจะกลับบ้านเลยครับพี่ให้
เดี๋ยวนะเออ
เอาป่ะ
อุ้ย อุ้ยอะไร
ให้ ว่ายน้อง เป็นไง
อะไรวะเนี่ยพี่
บอบเบิลบี
โอ้โห
สวัสดีครับ
เอาโปรเลื่อนกูซะแล้ว
ไม่ใช่โปรครับอันนี้มาเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหมครับ ผมมีกาชาใจให้คุณฮะ
โปรเล่นกูแล้ว
ไม่ใช่โปรครับไม่ใช่โปรครับหวังดีครับหวังดี อันนี้ไม่ใช่โปรนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยหนุ่ม
ดูตัวนี้ครับ
ชื่อโทนี่ใช่ไหม โอเคมี3คำสำหรับเมืองนี้ไหมครับ
เมืองดีครับเมืองดีๆครับ
เมืองดีๆแล้วมี3คำให้กับผมไหม
อย่าปามา
ฮะ
ที่ถืออยู่อย่าปามา เฮ้ย
ไม่ได้ปาแค่วางเลย
โอ้ อันนี้เรามาทำคอนเทนต์หรือมาเลื้อนเนี่ย
เลื้อนเนี่ยฮะ แกล้งตายใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหแกล้งตายเลยไอ้เฮียเฮียเล่าหัวพุนเลยบ้างหน้าหมัดเดียวปะน่ะ
ผมให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีลองดูในตัวไม่มี
อ๋อ ได้เลยอ่ะผมให้อีก
สวัสดีครับคุณตลอ
สวัสดีครับ
ผมให้อีกครับอ่ะ
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
โดนแล้ว
พูดเล่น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 
ดูมาโดนอีกแล้ว ผมเข้า
ครับครับครับว่าไงจำได้ครับจำได้ครับพี่จำน้องได้อยู่แล้วน้อง โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้ fuck เอากระชาไหมครับ เอากระชาไหมครับมาครับมา
เอาครับ เอาครับ
น้องน้องลงรถมาได้ไหม ลงรถมาได้ไหมถ้าจะเอากระชาพี่จะสอบถามเลยด้วย
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยแล้วลูกอะไรในมือพี่ครับเนี่ย
ขออุ้มได้ไหมขออุ้มได้ไหมมา
อืม
ขออุ้มได้ไหม เลขอะไรครับเนี่ยดูครับได้กระชาได้รับกระชา ใครโดนระเบิดจะได้รับกระชานะ <coughs> มาไปเลย50 ลูก ใครโดนระเบิดพี่จะได้รับกระชาโอเคอยากได้กระชาด้วยใช่ไหมมา ต้องโดนระเบิดพี่ก่อนนะถ้าอยากได้กระชา โอเค ดีมากดีมาก เสร็จกู เฮียแมปไม่โหลด เฮียแม่งไอสัตว์แม่งวิ่งมาขโมยศพไอ้เฮีย แม่งวิ่งมาขโมยศพไอ้เหี้ย ไอสัตว์โดนลากเอ๋อแล้ว แม่งวิ่งมาขโมยศพเฉยเลย รวยมากเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ขโมยศพเฉย
อันนี้มาทำอะไรประเทศนี้ครับเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไรประเทศนี้ครับเนี่ย
มาปาระเบิดเล่นเลยฮะ
มันมี RPG อ่ะเฮ้ย
Yeah, let's go.
ยิ้มอยู่นะ
ไม่ใช่นี้พี่ไม่ใช่อันนั้นพี่
พ่อมึง
สัตว์มันไม่มีลูก
ไม่เอาไม่เอานี่พี่
มันไม่มีลูกหรอก
ขอกาชาขอกาชา
มันไม่มีลูก
พี่ตกใจพี่
ไอ้เหี้ยมันไม่มีลูก ไม่มีลูกไอ้เหี้ยลืมใส่ลูกเหี้ย แม่งไม่มีลูกยังวิ่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งปั่นเนี่ยเลยมากระจา
อะไรวะเนี่ย
ชา special ได้ไหมพี่
ขอช้าพี่ชายขอจบทีนึงพี่
ชา ขอกาชาปะอุ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าจะตาย
ขอ
เกือบตายเหรอได้พี่ให้อยู่เหรอเอาไปเลยกระทาน้องเอา เยี่ย เยี่ยยาฮูเยี่ยยาฮูเยี่ยยาฮู
อะไรวะ
โอเชดโอเชดโอเชด มาขึ้นหลังพี่มาใครอยากได้กระชา
ผม
มาสวยสวย อยากได้กี่ลูกน้อง300 ลูกเหรอได้มา เอาไปเลยหนึ่งลูก มาใครอยากได้กระชายอีกมาขึ้นหลังมาขึ้นมาเลย
มา
ขึ้นหลังมาขึ้นหลังมาสวย
พี่จอ
ได้กี่ลูกน้องได้กี่ลูกครับ อยากได้กี่ลูกครับ
อยากได้หลายๆลูกครับ
หลายลูกนะโอเค โอเคมาคนที่สาม
มาผมเอง
อยากได้กี่ลูกครับ
เอา101ครับ
100 ลูกใช่ไหมได้เลย100 ลูก
ผม FC พี่มานานแล้วพี่
จัดไปน้องได้เลย
รักเลยแบบนี้ จอร์จหายตัวพี่ มันเห็นชื่อนะ
กูไปไม่เห็นก็ได้ ได้ไปแล้วมัน3 คนคนที่สี่ใครครับใคร
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้กระชายนะครับหนึ่งหนึ่ง
เอาไหมเอาไหม มา
ขอรับงานครับพี่
คนไหนคนไหนครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้
ฮะ
เนี่ยครับที่พูดนะฮะ
รับงานอะไรครับ
รับงานเอ็นครับพี่จอร์จ
อยากได้ เอาดูเอ็นให้ตลอด
อุ้มผมวะ
มาพี่ขออุ้มหน่อยเนาะมาเดี๋ยวพี่เอาอาชาให้
ไม่พี่ผมไม่เชื่อ
ใครขึ้นได้ตอนนี้ได้100 ลูกนะครับใครขึ้นได้ตอนนี้ได้100 ลูก
ผมไม่เชื่อ
มาครับมา
ไม่เชื่อ
ผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็ได้มาผู้ชายมา
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี
สิทธิพิเศษสิทธิพิเศษโอเค ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ไม่ตอบ อยู่ในป่าไปมึงอะ โอ้ตอนนี้เขาแย่งกัญชากันควักเลยเขาแย่งกัญชากันควักเลยไหมอยากได้เติม สวย
นี่อยากได้จริงครับ
อยากได้จริงโอเคต้องขึ้นหลังนะ
ไม่
ต้องขึ้นหลังนะโอเค
เอาไอ้จอร์ดเอา
ไอ้เหี้ยดีว่าไอ้สัตว์
ไปไหนหมดอ่ะ
หนูครับจอร์จอย่าเลื้อนครับจอร์จ
นี่ไงพี่มาแล้วอยากได้รถ
จอร์จอย่าเลื้อนครับ
อยากได้รถไม่เลี้ยนนะไม่เลี้ยนไม่เลี้ยน
อย่าเลื้อนครับอย่าเลื้อน
น้องบอกว่าพี่เลี้ยนน้องลองขึ้นหลังพี่มาดูว่าพี่เลี้ยนไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ผมอยากได้รถ
ไม่เอาผมไม่เอา
อะไรนะไออยากได้รถเหรอ
เออผมเนี่ย
พี่มีคันหนึ่งแนะนำมา พี่มีคันหนึ่งแนะนำเองมาขึ้นมา
โอ้
เองอยากได้ใช่ปะ อย่าตุกติก อย่าตุกติกอย่าตุกติก อย่า
โพไซดอนเว้ย
อย่าตุกติก
พี่เอ้ย
เองอย่าตุกติกกับพี่
โอเคครับโอเคครับงั้นมาชมวิวครับ
โอเคชมวิวนะ
ครับเดี๋ยวมารับเลยนะ
หลับตาหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาหลับตาห้ามลืมตาห้ามเดินหลับตาอยู่นิ่ง
แล้วผมก็หลับตาอยู่
จัด อะไรน้อง น้องสวัสดีครับ มาเองเอากาชาไปให้แบ่งกับเพื่อน
อันนี้กาชาหรือลุงไรหนาเนี่ย
ๆ5 ลูกไอ้เหี้ยไอ้แบ่งกับเพื่อน5 ลูก
เลยอ่ะ
5 ลูกไอ้แบ่งกัน ไอ้เหี้ยปวดหลังไอ้สัสขำจนปวดหลังเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะรั่วไอ้สัส โอ้มารับด้วยแก่ไม่มีเงินโอเคโอเคโอเคกูไปรับมึง ตอนนี้กันนะนึกก่อน ตรงไหนวะ ริมเลริมเลริมเล แถวนี้ปะ มารับแล้วมารับแล้ว
โอเคครับ
มา
ได้
ขึ้นมาขึ้นมามารับแล้ว
เฮ้ยผมยิงปืนขึ้นฟ้านี่อยากกับแห่นางแมว
โอ้พี่มารับ
แมวขึ้นมา
พี่มารับเองเนี่ย
โอ้ยพี่พาผมไปดูเนี่ยครับไป ราชวัง
พี่มารับเองให้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ว่ายน้ำไม่เป็นพี่เอ้ย
สัตว์จมไปแล้วมึงอะ <laughs> ใบหน้าฉันเริ่มจะแดงใช่หรือเปล่า สวัสดีคนสวย
ทำไม
คนสวยคนสวยที่จะได้กระชานี่นาใช่ไหม
ฮะ
คนสวยที่พี่จะให้กระชานี่นาใช่ไหม
ไม่รู้
อ้าวหนูจำพี่ไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
ที่พี่พาหนูไปทิ้งเขาไง
อ๋อ
จำได้ทันทีนะ ชื่ออะไรคะ
ได้
ชื่ออะไร
ชื่อปลากระป๋องไง
มีแฟนยัง
มีแล้ว
อายุเท่าไหร่
ใคร
หนูอะ
ไม่บอก
อุบะ อุบะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผม ว้า อย่าตีอย่าตีอย่าตี
เป็ดเดี๋ยวเพิ่งเป็ด
เป็ดเป็ดอย่าตีเป็ด
แค่
แกอะไรเพื่อน